กองบิน 21 จังหวัดอุบลราชธานีนะคะมอบทุนการศึกษาประจำปี 2558 เพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจแก่บุตรของกำลังพลที่มีผลการเรียนดีนะคะแต่แล้วก็มีความประพฤติดีแล้วก็แต่มีรายได้น้อยค่ะ ที่ห้องประชุมกองบิน 21 นะคะอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นาวาอากาศเอกนิสิตโคเมธวัฒน์ผู้บังคับการกองบิน 21 เป็นประธานมอบทุนการศึกษาประจำปี 2558 ให้แก่บุตรข้าราชการ ลูกจ้างประจำและพนักงานราชการที่มีรายได้น้อย ในสังกัดกองบิน 21 จำนวน 343 ทุนโดยแบ่งเป็นทุนการศึกษาออกเป็นทุนเรียนดีต่อเนื่องระดับชั้นประถมศึกษา ทุนผู้บกพร่องทางร่างกายระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ทุนเรียนดีระดับประถมศึกษา และสนับสนุนการศึกษาระดับอนุบาล รวมเป็นเงินทุนการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 1,257,000 บาทสำหรับการมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้นะคะทางกองบิน 21 ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพอากาศ รวมทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ให้การสนับสนุนเพื่อเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาแก่ครอบครัวของกำลังพล อีกทั้งเป็นการให้กำลังใจและก็สนับสนุนด้านการศึกษาแก่บุตรของกำลังพล ให้เกิดความตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียน ประพฤติตนเป็นคนดี และพร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปในอนาคตอีกด้วยค่ะ ไปปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศ